ดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์ขุดเกลือมาเป็นเทพนะครับผม หลังจากซีรีส์ สายฟรีที่สุ่มทั้งเกียร์ ทั้งตัวไม่ได้ ไม่รู้ว่าซีรีส์นี้จะได้ไหม ID นี้จะได้ไหม ID นี้หลังจากได้บอสมืดมาก็ลั่น max ไปแล้ว เกียร์ก็ ยังไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปิดทั้งตัวและเกียร์กันดีกว่า มา มีตั๋วทั้งหมด90ใบ เดี๋ยว แล้วก็เพชรอีก1,000เพชร ผมจะเอาตั๋ว <laughs> ผมจะเอาตั๋วเปิด ตัวแล้วก็เพชรเปิดเกียร์นะครับผม โหเมื่อกี้แบบ จำเนียงตกนิดนึง ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่ มาผมขอเลย เฮ้ย รัวๆเลย รัวๆเลย รัวๆรัว โอ้โห แต่เราต้องตั้งหลักนิดนึง เปิดอันนี้เผื่อหลุดเลท ไม่หลุดหรอก อันนี้ขนาดเปิดคู่เทพนั่นเนี่ย เฮ้ย พเนจร เอ้ยเรือเป็ด มาอีกแล้ว มีเมะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ เหลือ20ใบแล้วนะ อย่างน้อยเราได้ตัวละ สวย แก็บไว้ โอเค อ่ะ แล้วผมซื้อไปตอนไหนวะเนี่ย คือ มันบั๊กเมื่อกี้ ไม่มาอีกสักตัวหนึ่งเลยแล้ว ตัวแรกมาอีก3ใบ 2 3โห ไม่มาว่ะ สาออกล่างให้เปิดนั่นถ้าได้แบบ ดูโดก็ได้อะ พรสวรรค์ทำพรสวรรค์นะ โอ้โห โยริยิโยริไม่ใช่ลิโย โอ้โห ไป สลับกับทางกันซะแล้ว อ่ะ โอเคอย่างน้อยเราได้ลูโด ไม่เป็นไร ไอเดนนี้มีกบไหม ผมอาจจะพูดรั่วๆนิดนึงนะ พอดี ตีสองครึ่ง นะ ก็ง่วงอยู่แต่ก็อยากจะทำคลิปเพราะว่าอยากจะทำก็เลยมาทำนะ อ่ะผมทำไปแล้ว3 นาที เดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์กันต่อ เอาตู้บนนี่แหละ ตู้บนออกยากมากนะ แต่ผมก็จะ ขอลอง 1,000 เพชร นานไง จะไปยากอะไร อีกสักชิ้นโชว์ไป แบบ 1,000 เพชรได้โดนยังไงผมก็คิดว่าคุ้มละ ผมคุ้มละ 1,000 เพชรได้โดนชิ้นหนึ่งเนี่ย ผมสุ่ม 3,000 ผมยังไม่ได้โดนสักชิ้นเลยได้การันตีนะ ดี3ผมอะ โดนผมจะไปใส่ตัวอะไรทีนี้ โดนไม้ ใส่ให้ลูโดก็ได้ บอลมืดผมมีแล้วนะโดน โดนไม้โดนไฟ ไม่มีโดนทานน้ำนะ อัพทานมาก็ได้พี่ ครับ มาสุ่มเกียร์รอบสุดท้าย ออกสักชิ้นหนึ่งอีกสักชิ้นหนึ่งพี่ นี่ไง สวย ได้โดน2ชิ้นว่ะ คุ้มนะ คุ้มมากเลยแหละ ได้ทั้งตัวทั้งเกียร์นะ มา เอาตัวสุดก่อนตอนนี้ เปิดได้เพิ่มเติม ไม่มาปะ เกียร์ ไอ้เดอะริปเปอร์นะผมได้มา2ชิ้น พันเพชรอะได้โดน2ชิ้นอะ คุ้มจัดอะ เอ้ย ผมมีเสื้ออันนี้ป่ะ แต่มันเสื้อขี้กากอะเด็ แต่มันมีอัพธาตุนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ลูโดดีกว่า เดี๋ยวผมใส่ให้ลูโดนะ มันเป็นพ่วงไวนะลูโด ชิ้น ช่องท้ายผมใส่เป็นอันนี้ให้มันดีกว่า ไม่ผมคิดว่าถ้าใส่เข็มขัดเนี่ยน่าจะดีกว่านะเพราะว่ามันได้ลดแร่เยอะ อันนี้มันได้ หลบนะ แล้วก็ โดนผมจะไปใส่ตัวไหนบ้าง โดนแน่นอนนะ ใส่ให้เมด ใส่ให้เมดก็น่าสนใจ ใส่เซนคูก็น่าสนใจ เซนคูเมด เซนคูเมดแล้วก็ ลูโด ที่ผมแพนว่าจะใส่ให้นะ ไม่งั้นผมก็จะไม่ใส่ให้ สักตัวแต่ว่าผมอยากให้ตัวนี้มันยิงแม่นๆนะ แต่ว่าผมไม่มีเฮือกสุดท้ายให้มัน อ่ะผมใส่ให้เมดแล้วก็ลูโดก็ได้ทั้งนั้น ไม่งั้นก็ ดูก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิว PP กันสักนิดนึง อาทิตย์นี้ไม่ได้ตีเลยนะ ทั่วดี PP ก็เลย ค่อนข้างที่จะ กระจอกอ่อนแอนิดนึง แรง ไม่ใช่แรง เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็แรงนั่นแหละ แรงผมอาจจะแบบ อันนี้นิดนึงนะเขาเรียกว่า น้อยนิดนึง อะไรพูดก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจบตานี้แล้วผมไปนอนดีกว่าปะ ดูทรงเหมือนจะไม่ไหวแล้ว พูดอะไรก็ไม่รู้ โอเค ร้อย โอเค คลิปนี้ถือว่าได้กำไร ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ